ว้า
เติมเกลือแล้วครับ
นั่นเลยพร้อมลง
สีสันสุดยอดวะครับ
สดๆเลย ปลาแดกครับ
ปลาแดกพร้อมพี่น้อง
ใส่ไปจักช้อนหนึ่งครับ เพื่อบ่เป็นการ เข้มหลาย
จวด อืม แค่ได้กินก็แซ่บแล้วพี่น้องกินผัวแซ่บฮอดน้องเมีย
เมืองเมืองสากเมืองสาก
อืม
สากกับว่าธรรมดาเลย
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ว้าว
กินข้าวนอกบ้านครับกินข้าวทงไฮ่ทงนาครับมื้อนี้ เมนูอันต้ม
ต้มปลานิ่ม
ต้มหยังวะต้มปลาซิวบ่
บ่รู้อย่างเงี้ย
ไอ้เบิ่งสากเบิ่งสาก
เมืองสากครับสาก
โอ้ยสุดยอดสากพี่น้อง ใส่ประโยชน์ได้หลากหลายครับ กินแบบบ้านๆครับพี่น้องกินแบบบ้านๆอันนี้ก็ตอนปลาซิววังหนึ่ง อันนี้ต้มเครื่องครับ หาเอาแถวนี้แหละ ก่อไฟแบบลูกทุ่งอืมหาเอาแถวทงหน้านี่แหละ เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับว่า สิแซ่บส่ำใด แท้เลยพี่น้องสดๆครับพี่น้องฝาคอหน่อย
บ่ปิดฟ้าบ่ได้มันก็เด่น
มันกระเด็น ปื๊ดเนี่ย อันนี้ใส่ไหมยังนี่ครับ ใส่แยงบ่โอ้ปลาคอน โอ้ปลาคอนครับนี่ ปลาคอนน้ำทงหน้าครับ แล้วมือเที่ยง
หลายคักเลยวะ กินเบิดบ่ คนหนึ่ง
จวดจวด โอ้ย
ว้า
เติมเกลือแล้วครับ
นั่นเลยพร้อมลง
สีสันสุดยอดวะครับ
สดๆเลย
ปลาแดกพร้อมพี่น้อง
ใส่ไปจักช้อนหนึ่งครับ เพื่อบ่เป็นการ เข้มหลาย
จวด อืม แค่ได้กินก็แซ่บแล้วพี่น้องกินผัวแซ่บฮอดน้องเมีย เขาเอิ้นหยังอันประท่านบ่ชูรส
ขาดบ่ได้ถ้าบ่มีประทาน
อ่าเด็กฟิวดีว่ะ
เออ
โอ้
นี่
ย ขาน้ำเดือดจะน้อยพี่น้องอุ้ยน้ำเดือดดีแต่ว่า ข้าวเหนียวตำส้ม หอยหุ่ม แซ่บพี่น้องแซ่บเที่ยงนี่ กินเขาทรงหน้าครับ หากินแบบจ๊ะจ๊ะ <laughs> เก็บผักติ้วพี่น้อง กินกับตำส้ม ปาดยอดอวบหลาย อยู่ทงอยู่ทาพี่น้อง กินแบบอีสานบ้านเฮา หากินแบบง่ายๆ กับหมู่พวกหูใจกันแสบหลายพี่น้อง กินผัวแสบหอดน้องเมีย เอาจวดจวด ปุ่นนะพี่น้อง
โอ้
แซ่บหลาย
ย่างแซ่บเลยนี่
บ่ต้องห่วงสารพิษครับ
โอ้ กินน้ำไทยน้ำหน้าบ่มีสารพิษหรอก
อืม
บักฮุ่งกับปลูกเองคุณ
อืม
ต้นบักใหญ่หนึ่ง
หน่วยเต็มต้น
เอ้ย
ปุ
อื้
ย
ม
ขากหลาย